สวัสดียามเย็นๆครับผมก็มาอัปเดตหน้างานครับหน้า บริเวณในตัวบ้านกันนะครับวันนี้ได้ ให้ทีมช่างได้มาติดตั้งผ้าม่านนะครับตามที่เห็นเลย เขาจะมาดูสีบ้านก่อนนะครับว่า สีบ้านเราเนี่ยจะออกเป็นสีโทนไหนแล้วก็มันควรที่จะแมทกันยังไงนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างมาให้เราดูด้วยว่าเราจะเลือกคุณภาพของผ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผ้าม่านที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็น สองชั้นครับชั้นแรกจะเป็นสีขาวจางๆนะครับประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการแสงเข้ามาแต่ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเห็นด้านนอกก็จะเป็นสีขาวแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทึบก็จะเป็นสีนี้เลยครับก็จะเลือกเป็นสีเทานะครับ ตัวบ้านข้างนอกก็จะเป็นเทาๆนะครับก็เลยออกมาเป็นในลักษณะเช่นนี้ครับ ตามที่เห็น ฝั่งทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นห้องรับแขกครับหรือว่าห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนหย่อนใจครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการเลือกข้างบนผมไม่แน่ใจว่าเป็นสแตนเลสหรือราวราวแล้วกันนะผมเรียกว่าราวถ้าในกรณีที่เราเลือกสแตนเลสราคาก็จะสูงขึ้นกว่านี้หน่อยครับส่วนถ้าในกรณีที่เป็นแบบนี้ราคาก็จะลดลงนิดนึงทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะพอใจในรูปแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเกือบจะขอบชิดเลยนะครับก็จะเหลือยกลอยขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างที่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับเบ็ดเสร็จบ้านของผมจะอยู่ที่โอ้โหเยอะเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือแค่ชั้นล่างเท่านั้นยังไม่ได้รวมถึงชั้นบนนะครับแล้วก็ห้องจะมีทั้งสี่ห้องด้วยกันนะครับ ก็ เกือบแสนนะครับ <laughs> แค่ผ้าม่านนะเกือบแสนเลยนะครับ แปดแปดเก้าหมื่นนะครับอันนี้ห้องนี้จะเป็นสีชมพูครับลูกสาวอยากจะได้สีชมพูก็เลยจัดมาในโทนสีชมพูอย่างที่เห็นครับ ตามนี้ ย้อนกลับมาครับ ไปดูฝั่งทางด้านนี้ ห้องนี้ ก็จะเป็นสีเหมือนกันครับข้างในกับข้างนอกนะครับอย่างที่บอกว่าสีที่ไม่เหมือนกันก็คือเมื่อกี้ครับที่เป็นสีชมพูนะครับ เปิดไฟแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับก็พามาดูครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นอีกตัวอย่างในการที่จะให้หลายๆคนได้ ลองนำไปตัดสินใจนะครับในการที่เราจะตกแต่งบ้านนะครับ ห้องทางด้านนี้ครับ ยังไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟครับ นี่ขึ้นมา แบบนี้ครับหน้าต่างจะเป็นบานกระทุ้งนะครับก็เลยติดออกมาจะเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างครับถ้าเกิดว่า เราคิดว่ามันไม่ใช่เราก็ลองเลือกแบบใหม่แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันโอเค ท่านก็สามารถที่จะ นำไปดูเป็นแบบอย่างเปรียบเทียบกันได้ครับ ห้องทางด้านนี้ครับเดินห้องครัวนี่ก็จะเป็นมูลลี่ครับ ก็รอในเรื่องของการที่จะ ติดมูลลี่ต่อไปนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของอ้าวปิดไฟแล้ว เปิดเข้าไปดูกันหน่อยครับ เปิดไฟออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ห้องนี้จะเป็นหน้าต่างสองบานครับเป็นบานใหญ่ นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้าต่างแล้วก็ประตูของเราเนี่ยนะครับ ว่าเรา จะเป็นในลักษณะไหนนะครับ ราคาก็เขาจะคิดเป็นตารางเมตรนะครับ คำนวณมาแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายคร่าวๆให้เราได้เห็น โอเคครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับ มาดูในเรื่องของผ้าม่านนะครับผมสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ